สวัสดีครับ กลับมาแล้วเหมือนเช่นเคยกับเต้พาทัวร์ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ 23 ตุลาคมวันปิยมหาราช วันนี้เราได้มาเที่ยวงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ ซึ่งตอนนี้เราจะเรียกว่าเริ่มอย่างไม่เป็นทางการนะครับ เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังขายของนะครับ ขายของอยู่ แต่ขายของจัดร้านตั้งแต่ 17 ตุลาคมจนถึง 12 พฤศจิกายนนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่า งานเริ่มจริงคือวันที่ 2 ถึง 10 พฤศจิกายนนี้นะครับ ร้านขายของแต่ละร้านหรือว่าบางร้านที่ยังไม่ได้ขายนะครับ ก็ต้องทยอยเปิดก่อนนะครับ งานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับ เรียกว่าตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ เดินตระเวนร้านค้านะครับ เดินตระเวนร้านค้า นี่ ละ ตรงนี้เลยนะครับ
พระศิลาขาว
พระศิลาขาว ตรงนี้ทางพระศิลาขาวนะครับ ครับผม ทางพระศิลาขาวตรงนี้นะครับ แล้วถ้า ขอโทษครับโทษครับ เดี๋ยวต้องดูเท้าก่อนนะครับ ก็มันขึ้นบันได นี่พระศิลาขาวตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนู่นเนี่ยครับเป็นพระร่วงโรจนฤทธิ์ ด้านโน่นด้านหน้า ด้านหน้าคือพระร่วง อันนี้พระศิลาขาวนะครับคุณผู้ชม นี่ พระศิลาขาวนะครับ เป็นพระโบราณนะครับ วันนี้คนก็เต็มในวันหยุดนี้นะครับ คนก็ยังเต็มอยู่ นี่นะครับ ผู้ชมดูบันไดเลยนะครับ ชมดูบันไดได้นะครับ เพราะว่ามันล้มเนี่ยมันล้ม <laughs> เหมือนทางมันตันเนี่ยทางมันตัน <laughs> บรรยากาศงานองค์พระวันนี้ถือว่าเป็นไปอย่างคึกคัก นะครับ เป็นไปอย่างคึกคักเป็นพิเศษ ถึงแม้งานยังไม่เริ่มนะครับ แต่ว่าประชาชนก็ยัง สามารถเที่ยวงานวนไปได้นะครับ ขายของ คนยังไม่มากนะครับ คนยังไม่มาก ขายของตั้งแต่ 17 ตุลาคมถึง 12 พฤศจิกายน นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับเจดีย์องค์ใหญ่เลยนะครับ เจดีย์นี่องค์ใหญ่เลย ครับ เรียกระเบียงคดนะครับ ครับ ย้ำเตือนงานองค์พระปฐมเจดีย์งานจริงๆนี่เริ่ม 2-10 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ คนไม่มากนะครับก็มาเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้ก็จะทยอยประดับไฟนะครับ ทยอยประดับไฟ และเหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วก็จะเริ่มงานองค์พระนะครับ อีกไม่กี่วัน เรียกอีกไม่กี่วันนะครับ วันที่2นี้ 2-10 พฤศจิกา นี่ครับ เจดีย์องค์ใหญ่นี้ตอนนี้ก็เริ่มมีการ ต่อไฟ เริ่มมีการต่อไฟนะครับก็กำลังรอเปิดไฟ เรียกประดับไฟอยู่นะครับ เพื่อกำลังรอประดับไฟอยู่นะครับ เพื่อรองานต้นเดือนหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับทุกผู้ชม นี่ด้านบนนี่นะครับ ด้านบนนี้คนไม่มากเลยนะครับ คนยังไม่มากเลย นี่ CMC นะครับ CMC
นี่ด้านหน้าอุโบสถ
เรียกว่าด้านหน้าอุโบสถ ด้านหน้าอุโบสถนี้นะครับ อันนี้ด้านทิศเหนืออยู่ตรงนี้นะครับด้านทิศเหนืออยู่นี่ งานองค์พระปฐมเจดีย์หรือที่เรียกว่าเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ จัดขึ้นในช่วงเพ็ญเดือน 12 ของเดือนพฤศจิกายนของทุกปีแบบนี้ ก็เป็นช่วงเดียวกับเทศกาลลอยกระทงเลยนะครับ นี่ เรียกด้านหน้าองค์พระอย่างนี้เลยนะครับ ด้านทิศเหนืออยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ อัน F ไปกรุงเทพอันนี้ไปที่ทางไปกรุงเทพ
หน้าพระร่วงอ่ะ
มีหน้าพระร่วงอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ที่กำลังเดินผ่านอยู่ตรงนี้
กำลังเตรียมงาน
เรียกกำลังเตรียมงาน เหลืออีกประมาณ2 สัปดาห์แล้วนะครับอีก2 สัปดาห์ อย่าลืมนะครับว่าวันที่2 ถึง 10 พฤศจิกายนอย่าลืมมาเที่ยวสัมผัส งานวัดประจำปีของนครปฐมบ้านเรานะครับ เทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ณองค์พระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม นี่นะครับ ศาลเจ้าพ่อปราสาททอง ศาลเจ้าพ่อปราสาททองนะครับ เอาละครับ ย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้งนะครับ งานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์เจอกันที่นครปฐมแห่งนี้นะครับ งานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะครับ ขายของนะครับตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะครับ อย่าลืมมาเที่ยวสัมผัสกับงานวัดประจำปีที่นครปฐมบ้านเราเองนะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับที่ช่องธ.ล. Channel แห่งนี้นะครับ มาสัมผัสเที่ยวงานองค์พระกันนะครับ ทริปหน้าจะเป็นการท่องเที่ยวไหนติดตามชมกันให้ดีนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้ากับเต้พาทัวร์สวัสดีครับ